ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับบอนสีสวยๆ เช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ที่ หก เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับบอนสีเช้าเช้าวันนี้ป้านันก็มาจัดโปรให้โปร ห้าสิบ บาททุกต้นทุกอย่างทุกกระถางนะคะ เพื่อนๆเข้ามาชมแล้วนะคะ ชมกันอ่าแล้วก็ ถ้าว่านั่นก็จดชื่อนะคะ ถ้าถูกอกถูกใจชมแล้วก็ชมแบบเพลินๆไป ถูกอกถูกใจต้นไหนก็โทรมาทัก ทักไลน์มาได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าโปร ห้าสิบ บาททุกต้นเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าบอนสวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ ไปนี่แบบว่าอ่าหน้านี้เป็นบอนที่ว่า สวยกัดสีสวยปลูกง่ายนะคะ ติดง่ายเพราะอากาศไม่ร้อนแล้วเนาะอากาศแบบอ่าสบายสบายแล้วบอนก็จะออกสวยๆกัดสีอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆได้ไปนะคะอ่าไปถ้าว่าไปถึงช่วงบ่ายก็คอยเปิดช่วงเย็นจะดีมากนะคะเพื่อนๆเพราะว่าบอนมันก็จะได้ไม่อ่าช็อตไม่ตกใจมากนะคะ เพราะว่าถ้าเจออากาศแบบอยู่ในกล่องมันจะอมไปแล้วก็อ่าไปถึงถ้าเราไปเจออากาศแล้วมันก็จะยวบมันก็จะช็อตหน่อยก็ตั้งน้ำไว้สักวันสองวันแล้วค่อยอัพกระถางหรือว่าอ่าถ้ามีตู้ได้ก็ใส่ตู้อบได้จะดีมากนะคะ เพื่อนๆจ๋าคนไหนไม่มีตู้อบก็ไปตั้งน้ำนะคะ ไปตั้งน้ำเดี๋ยวน้องก็ฟื้นนะคะ รุ่นนี้น้องฟื้นง่ายเนาะเพราะว่าป้านันไปทั้งกระถางนะคะ เพื่อการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยอ่าต้นละห้าสิบบาทค่าส่งต้นแรกห้าสิบต้นต่อไปบวกสิบนะคะ ส่งปน อี เอ็ม เอส นะคะ ส่งให้อ่าถ้าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ส่งให้อ่าสามโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ แต่ถ้าวันเสาร์จะได้สามโมงเช้าถึงเที่ยงวันนะคะ เพื่อนๆจ๋าแล้วก็หยุดวันขัตฤกษ์นะคะ เจ้าเอ่อเจ้าหน้าที่พนักงานการเดินอ่าจำหน่ายเขาเดินทุกวันนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพราะเราว่าส่งอ่าอย่างดีนะคะ ส่งอย่างดี อี เอ็ม เอส อย่างดี น้องไปถึงวัยเดินทุกวันแน่นอนนะคะ ต้นแรกเลยน้องเป็นชื่อว่าสาวสวนแตงนะคะ สาวสวนแตง อันนี้โตขึ้นนางก็สวยจะเป็นฟอร์มเตี้ยหน่อยนะ เพื่อนๆจ๋าเตี้ยแต่ใบดกไม่ค่อยทิ้งใบบอนตัวนี้นะคะ สาวสวนแตงเอาแคปได้แคปเลยนะคะ ถ้าแคปไม่ได้ก็จดชื่อมาได้เลย คนไหนอยากได้ต้นที่ป้านันรีวิวก็แคปภาพส่งมาได้เลยนะคะ ต้นแรกนะคะ ต้นที่สองน้องมีชื่อว่าอ่าหลวงราชเสน่หานะคะ หลวงราชเสน่หา ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สามนะคะ ต้นที่สามต้นนี้จะเป็นจุฬาลงกรณ์นี่สวยมากนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยฟอร์มพวกนี้จะสวยนะคะเขาตั้งทรงเขาเองนะคะเพื่อนๆจ๋า จุฬาลงกรณ์ ต้นต่อมาต้นนี้จะเป็นอาวาสุกรีแผงนะคะ วาสุกรีแผงน้องแข็งแรงมากนะคะเพื่อนๆจ๋านี่แข็งแรงใบดกสวยมากนะคะ วาสุกรีแผงใครยังไม่มีก็จัดการเลยราคานี้นะคะห้าสิบบาททุกต้นทุกกระถางนะส่งทั้งกระถางนะคะแพ็คไปอย่างดีต้นนี้จะเป็นอ่า พระยาอนุชิตเป็นบอนเก่านะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นบอนเก่าพระยาอนุชิตเนี่ย เอาตัวนี้เลี้ยงไว้ผสมดอกผสมเกสรจะดีมากเพื่อนๆจ๋าออกมาลูกออกมานางจะสวยนะคะผสมได้กับทุกตัวนะบอนตัวนี้นะคะ เป็นพระเอกเลย ต้นนี้จะเป็นหยดเลือดนางพิมพ์นะคะหยดเลือดนางพิมพ์อันนี้จะไซส์ส่งทั้งกระถางนะคะเพื่อนๆจ๋า ส่งทั้งกระถางหยดเลือดนางพิมพ์ อ่าต้นต่อมาอุ้ยต้นนี้สวยน่ารักอ่ะเพื่อนๆจ๋าป้านันอ่าน่าจะลืมชื่อแล้วเพื่อนๆจ๋าไม่รู้ว่า ชื่ออะไร นะคะต้นนี้น่ารักมากเลยเอาแคปได้แคปเด้อน่ารักนี่ดูเม็ดสีนางสวยมากมีหลายเม็ดสีมีหลายเฉดสีนะคะอยู่ในใบเดียวนะคะมีสีชมพูมีสีอ่าออกแดงเข้มๆออกสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ดูนะดูซูมใกล้ๆนะคะ น่ารักมากห้าสิบบาทนะคะลืมชื่อต้นที่หนึ่งนะคะ ลืมชื่อต้นที่หนึ่ง ต้นต่อไปต้นนี้จะเป็นมงกุฎเพชรนะคะมงกุฎเพชรโตขึ้นนางจะกัดเป็นสีชมพูสวยๆหวานๆเลยนะมงกุฎเพชรเป็นบอนกัดสีสวยๆนะคะ ต้นต่อมาต้นนี้ก็จะเป็นพระนารายณ์นะคะพระนารายณ์ก็ยิ่งโตยิ่งแดงใบหนาสวยมากนะคะ พระนารายณ์ พระนารายณ์พระนารายณ์ ต้นต่อมาต้นนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองสวยงามมากน่ารักมากเพื่อนๆจ๋า ศิลาหุ้มทอง อ่าต้นนี้จะเป็นอ่ามณีล้อมเพชรแผงนะคะเป็นหน้านี้ก็สวยเพื่อนๆจ๋านางด่างนะคะด่างแต่พื้นใบสีเขียวเนี่ยใบดกสวยมากนะใบหนามณีล้อมเพชรเลี้ยงง่ายนะเพื่อนๆจ๋า เลี้ยงง่ายใบดกสวยเนี่ย จัดการเลยสวยงามมากเลยนะเพื่อนๆจ๋า อือหืออันนี้สายพระเนตรนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าเอาใครอยากได้เอาป้านันแบ่งให้นะใครดูนะคะ สายพระเนตรห้าสิบบาทโอ้โหหาซื้อตรงไหนไม่ได้แล้วเพื่อนๆจ๋านี่ป้านันผ่าชิ้นแก่หัวแก่แล้วดูต้นขนาดเนี้ยยังกัดสีมาแล้วเพื่อนๆจ๋าเอาอยากได้ไปเลยถ้าป้านันอัพกระถางหกแป๊บเดียวโตนะได้ไซส์ร้อยหนึ่งเลยนะเพื่อนๆจ๋าใครไวใครได้นะคะมีไม่เยอะเด้อมีไม่เยอะ อ่าต้นต่อมาต้นนี้ก็จะเป็นเมืองเชียงใหม่นะคะเมืองเชียงใหม่นะคะเพื่อนๆจ๋าจัดการเลยใครอยากได้อะไรก็ ทักถามมากันได้นะคะ บอนสวยๆน่ารักน่ารักเลยเพื่อนๆจ๋า สวยๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ศิลาหุ้มทองป้านันก็มีเยอะนะเพื่อนๆจ๋านี่หน้านี้ก็สวยนี่เห็นไหมน่ารักน่ารัก ฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะป้านันจะเลือกพูดอย่างละกระถางนะเพื่อนๆจ๋านี่เยอะเลยนะแต่ป้านันจะจับอย่างละกระถางนะต้นนี้จะเป็นอ้อมกอดแห่งขุนเขาใครชอบสีหวานๆดอกเขาใบเขาเหมือนอ่าจุดดอกเขาเหมือนไอ้พวกแตงโมนะเพื่อนๆจ๋าดูนะแต่นางมีเม็ดดอกสวยมากเลย กระจายทั่วใบสีชมพู ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้อะไรอีกเนาะป้านันลืมอีกแล้วเพื่อนๆจ๋า น่าจะเป็นอาไทยนิยมแผงแล้วเพื่อนๆจ๋านะเนี่ยสวยกัดสีชมพูมาสวยเลย อ่าจัดไปเลยต้นนี้อ่าไม้แผงแต่แผงสวยนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นต้นที่สองที่ว่า เป็นไม้ออกนั่นๆเนาะไม่มั่นใจชื่อนะคะเพื่อนๆจ๋าอ่าจัดไปบอกแคปภาพได้ก็จะดีมากเนาะ บอกต้นที่สองนะคะ อุ้ยวาสุกรีต้นนี้สวยมากเพื่อนๆจ๋าไอ้สาววารินต้นนี้สวยมากเนี่ยนางจะโชว์กระดูกนะพื้นใบจะออกเหลืองอ่อนหรือเขียวอ่อนประมาณนี้เพื่อนๆจ๋าจะเหลืองก็ไม่ได้เหลือง อ่าเลยจะเขียวก็ไม่ใช่เขียวเลยมันกึ่งๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเขียวตองอ่อนจะออกไปสีเหลืองโทนเหลืองไปเลยนะคะแต่บอนตัวนี้เขาโชว์กระดูกแล้วก็ อ่าใบดกนะคะเป็นฟอร์มเตี้ยฟอร์ม compact นะคะอันนี้ก็เลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆจ๋าเลี้ยงนอกตู้ง่ายมากเลย นะคะห้าสิบบาททุกต้นเลยเด้อ มีหลายต้นนะพวกสาวอาลินพวกอ่าอันนี้จะเป็นอ่า เดี๋ยว ต้นนี้จะเป็นปีมะโรงอ่าปีมะโรงใครอยากได้ถามกันมากนะเพื่อนๆจ๋าถามกันมากเลยปีมะโรงเป็นบอนเตี้ย compact เหมือนกันใบไม่ค่อยทิ้งยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งอ่าเขาเรียกอะไรโตอยู่ในกระถางหกกระถางแปดนางจะสวยมากนะคะตอนนี้เขาเรียกตะมุตะมิน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามบอน หน้านี้สวยมาก อันนี้จะเป็นอ่า เดี๋ยว มณีหรือว่า มณีล้อมเพชรเพื่อนๆจ๋ามณีล้อมเพชรนะเดี๋ยวใบข้างล่างนี้เดี๋ยวป้านันเด็ดนะเพราะนางเหลืองแล้วนะเพื่อนๆจ๋าใบข้างล่างนะแต่สองใบนี้จึ้งมากเลยมณีล้อมเพชรนะคะเพื่อนๆจ๋าหน้าสวยมากนะคะ อืมสวยงามสวยงาม ต้นนี้จะเป็นมิ่งมงคลนะคะมิ่งมงคลนางก็สวยงามมากนะคะจะกัดสีชมพูนะคะสวยๆเลย อ่ะต่อมานะคะเพื่อนๆจ๋าต่อมาต่อมาเอาอะไรอะไรอันไหนก็สวยอันไหนก็น่ารักไปหมดเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวป้านันดูก่อนนะว่าป้านันจะหยิบอะไรให้ อ่าต้นนี้จะเป็นมงคลทรัพย์อ่ามงคลทรัพย์หน้านี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆจ๋ามงคลทรัพย์ยิ่งโตยิ่งสวยใบดกมากนะคะมงคลทรัพย์ใครยังไม่มีนะคะชื่อก็ดีนะคะบอนก็สวยยิ่งโตยิ่งสวยงามนะคะเพื่อนๆจ๋าบอนตัวเนี้ย ยิ่งโตยิ่งสวยขอบอกเลยใครไม่มีรีบเก็บเลยนะใครไม่มีเก็บเลย อ่าต้นนี้จะเป็นมะนีทองผ่าหัวแก่มันแบบโตขึ้นมามันออกแดงแบบนั่นๆเลยนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋า มะนีทองนะคะอ่าใครยังไม่มีชื่อนี้นะคะจัดการเก็บตามเก็บกันเลยนะคะ พระนารายณ์ตู้นี้เยอะนะคะเพื่อนๆจ๋าพระนารายณ์ตู้นี้เยอะนะสาววารินเยอะนะป้านันไม่แค่ว่าไม่ได้จัดเป็นระเบียบแค่นั้นเองนะเพื่อนๆจ๋าดูนี่สาววารินป้านันเต็มตู้เลยนะตู้นี้นะ เยอะมากสาววารินพระนารายณ์ นะคะเยอะเลยจุฬาลงกรณ์เยอะมากตู้นี้นะคะ อ่า อัมพรก็มีอันนี้อ้าวอันเดี๋ยวป้านันยังไม่ได้หยิบต้นนี้ก็จะเป็นอ่าพระนางสุจิตราใครยังไม่มีนะบอนตัวนี้ทรงสวยมากนะเพื่อนๆจ๋าเป็นบอนแบบสวยงามมากเลยนะต้นนี้นะยิ่งโตยิ่งสวยเนี่ยแค่นี้ยังกัดสีสวยแล้วเพราะป้านันผ่าหัวแก่นะเพื่อนๆจ๋ากัดสีไว พระนางสุจิตรานะคะ อ่าต้นนี้จะเป็นเยี่ยมตะวันใครชอบบอนป้ายบอนนั่นนะสวยเลยเยี่ยมตะวันนะคะ สวยๆน้องมีชื่อว่าเยี่ยมตะวัน อ่านี่มงกุฎเพชรป้านันนี่เห็นไหมกัดสีมาแล้วนะมงกุฎเพชรนะคะ ต้นนี้จะเป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชตินะคะหยาดฝนผู้ใหญ่โชตินี่ก็ยิ่งโตยิ่งสวย นี่เมืองเชียงใหม่เยอะนะเพื่อนๆจ๋าเมืองเชียงใหม่ นี่จะเป็นมนต์สวรรค์อ่านี่จะมนต์สวรรค์นะคะ มนต์สวรรค์ ต้นนี้อะไรเอ่ยต้นนี้อะไรเอ่ย อุ้ยต้นนี้สวยมากเพื่อนๆจ๋าต้นนี้ป้านันไม่ไม่แน่ใจ จะเป็นเท้าแสนปมไหมเพื่อนๆจ๋าน่าจะเป็นเท้าแสนปมมันตะปุ่มตะป่ำนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าให้ไปในนามเท้าแสนปมก่อนเนาะอ่าจัดไป สายพระเนตรตู้นี้มีอีกนะเพื่อนๆจ๋านี่สายพระเนตรน้อยป้านันนี่ กัดสีมาแล้วเด้อปีกินนารีเดี๋ยวอ่าป้านัน ขออนุญาตเอาไว้ให้อ่า ลูกค้าคนหนึ่งเขาจองแล้วด็อกเตอร์นะคะเดี๋ยวป้านันจองไว้ให้เลยนี่มีหลายต้น แต่ยังนางยังรุ่นรุ่นอยู่เดี๋ยวป้านันก็จะเก็บไว้ให้เขาเลยเพราะเขาสั่งจองแล้วนะคะมีคนสั่งจองแล้วปีกินนารีนะคะ โอ้ยสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าต้นนี้จะเป็นอมพับพานะคะอมพับพาอ่า หนุมานอมพับพานี่ตัวนี้ก็นางใหญ่สวยสวยตัวหนึ่ง ต้นนี้จะเป็นจันฉายเพื่อนๆจ๋าจันฉาย ใครยังไม่มีอุ้ยอันนี้พระนางสุจิตราต้นนี้สวยมากเพื่อนๆสวยจริงสวยจังเลยนะคะสวยมาก กำลังแบบเดินทางแบบ ไม่ไม่โทรมนะบอนรุ่นนี้เดินทางไม่ไม่โทรม นางจะแข็งแรงมากเลยนะอ่าผ่านไปหนึ่งตู้นะคะป้านันไม่ได้บอกทุกต้นเด้อป้านันไม่ได้บอกทุกต้นป้านันเลือกบอกอย่างละชื่อละชื่อนะคะอันนี้จะเป็นลักกี้นะเพื่อนเพื่อนๆจ๋าลักกี้อ่ะออกจะเป็นใบแหลมๆนะคะสีเขาจะเหมือนไอ อ่าอะไรนะมิตรไมตรีนะคะสีเหมือนมิตรไมตรีแต่อันนี้จะเป็นบอนใบแหลม สวยน่ารักน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อ้าวใครอยากได้อะไรก็โทรมาทักไลน์มาได้เลยนะคะแอดไลน์มาได้เลย อ่าเรามาต่อตู้ที่สองกันนะเพื่อนๆจ๋ามาต่อตู้ที่สองกันนะคะใครอยากได้อะไรก็ทักมาตู้ที่สองนี้น้องมีชื่อว่าไก่ฝรั่งเอาเป็นใครชอบสะสมไก่นะคะใครยังไม่มีครบนะคะจัดการเลยน้องมีชื่อว่าไก่ฝรั่งเห็นมีสองต้นนะ ใครอยากได้อ่าจำนวนนะคะก็บอกป้านันเนาะเพราะว่าป้านันก็จะได้เลาะหาตู้อื่นให้อีกนะคะ แล้วมันป้านันไม่ได้จัดโซนเป็นตู้ใครตู้มันเพราะว่าใส่แต่ละทีคือให้มันเต็มตู้ไปเลยทีเดียวนะคะป้านันจะดึงทุกถาดทุกนั่นมาแล้วก็มาใส่ให้มันเต็มตู้เต็มตู้ไปเลยคละคละเขาเรียกคละไปเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วหน้านี้สวยมากนะเพื่อนๆจ๋านี่หน้าสวยมากเลย ชมพูด่างๆธาตุบางแก้วห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาท อ่าต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นไก่อัมพันธ์นะคะใบนี้จะเป็นไก่อัมพันธ์แล้วก็จะมีอ่ามณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชรตัวแผงนะคะ อ่าจัดไปสองต้นห้าสิบบาทนะคะ สองต้นห้าสิบบาทต้นนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองกับอะไรนะใบเขียวเนี่ยจะเป็นเอ่อมันยังไม่ชัดเจนเพื่อนๆจ๋า จะเป็นเอ่อ พรเจ้าสัวหรือเปล่าไม่รู้นะเขียวๆเนี่ยมันมีติดด่างอยู่ใต้ใบป้านันหยิบมือเดียวนะเพื่อนๆจ๋ามันหยิบไม่ได้เนาะ ให้ดูไม่ได้ อ่าต้นต่อมาต้นต่อมาไก่นะคะต้นนี้จะเป็นไก่ราชาวดี อันนี้จะเป็นปลาบูทองแม่ปลาบูทองนะคะแม่ปลาบูทอง นี่พรเจ้าสัวพรเจ้าสัวแม่นี้สวยนะเพื่อนๆจ๋าพรเจ้าสัวแม่นี้สวยนะยิ่งโตยิ่งกัดสีสวยเด้อ สวยมากอันนี้จะเป็นฟีนิกซ์นะคะฟีนิกซ์นะคะ อันนี้จะเป็นม่านนางพิมพ์นี่กำลังกัดสีมาแล้วเห็นไหม ม่านนางพิมพ์นะคะ ม่านนางพิมพ์อันนี้จะเป็นหงสุวรรณนะคะหงสุวรรณ หงสุวรรณหงสุวรรณ อ่านี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสี นะคะกำลังด่างขึ้นมานะคะเพชรเจ็ดสี อันนี้จะเป็นรวยล้นฟ้าอุ้ยนี่กัดสีสวยเห็นไหมนี่เห็นไหมห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆเอาไปไปอัพกระถางหกได้เลยเด้อ สาววารินสาววารินนะคะเยอะเลยนะตู้เนี้ย อันนี้ป้านันไม่แน่ใจนะเนี่ย มัน อะไรเนาะเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ให้เขาโตกว่านี้ก่อนให้มันมีความชัดเจนกว่านี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นยอดมงกุฎนะคะยอดมงกุฎอุ้ยพระนางสุจิตราต้นนี้สวยงามมากนะคะเพื่อนๆจ๋าเมืองเชียงใหม่เมืองเชียงใหม่ก็สวย นะคะ นะคะนะคะอุ้ยสวยมากเลยนะตู้นี้เพื่อนๆจ๋าตู้ที่สองป้านันนะ อันนี้จะเป็นไก่แดงนะไก่แดงนะคะไก่แดง รวยล้นฟ้าป้านันก็มีลายกระถางนะ ต้นนี้จะเป็นอ่าชมพูพญานี่อันนี้ก็ใบดกใบสวยนะเพื่อนๆจ๋าโตขึ้นนางสวยมาก โอ้ย งามมาก ต้นนี้จะเป็นเจ้ากรุงเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะเจ้ากรุงเดนมาร์ก เจ้ากรุงเดนมาร์ก อันนี้จะเป็นหมอยอดเดชนะคะหมอยอดเดชใครยังไม่มีเด้อจัดการสะสมเลย นะคะนี่อันนี้ลวงลาดอยู่ตรงนี้ก็มีนะสีหวานหวาน สีหวานหวาน ต้นนี้จะเป็นทองพันช่างนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยมากดูสินี่ กัดสีมาสวยมากเนี่ย ทองพันช่างใครยังไม่มีชื่อนี้จัดการเลยเด้อ จัดการเก็บตามเก็บปีมะโรงอือหือปีมะโรง อืมสวยงามสวยงาม น่ารักน่ารักฟอร์มมาแบบนี้แล้วสวยเลยนะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้จะเป็นอ่า อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวป้านันนึกก่อน อะไรนะ ป้านันลืมอีกแล้วนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋า เรือนหลวงโอ้โหกว่าจะนึกได้เรือนหลวงนะคะต้นนี้กัดสีชมพูนะตอนโตนะคะ เรือนหลวงเรือนหลวง ต้นนี้จะเป็นพันท้ายนรสิงห์นี่ตอนตอนยังไม่กัดสีนางก็จะสีเขียวอย่างนี้นะโตขึ้นก็จะกัดสีแดงเข้มๆที่ป้านันขายไซส์ร้อยห้าสิบนะเพื่อนๆจ๋าอ้าวไซส์นี้ใครอยากได้ราคาเบาๆจัดการเลยห้าสิบบาทพันท้ายนรสิงห์นะคะเริ่มกัดสีมาแล้วนะนี่นี่สีแดงๆเป๊ดๆหน่อยๆมาแล้วนะ พันท้ายนรสิงห์นะคะ ใครอยากได้อะไรก็ทักมาได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้จะเป็นอ่า เสน่ห์ดาราเสน่ห์ดารานะคะเพื่อนๆจ๋าสวยงามมากนะคะสวย กำลังกัดสีมา ต้นนี้จะเป็นพระโมคคัลลานะ ขนาดต้นขนาดนี้ก็กัดสีมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋าพระโมคคัลลานะนะคะ ใครสะสมบอนเก่านะคะ ต้นนี้จะเป็นนายทองเหม็นนายทองเหม็นแม่นี้สวยเด้อเพื่อนๆจ๋าใบจะออกแดงพลิ้วๆเลยนะโตขึ้นนะอันนี้เขาก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะราคานี้สะสมได้สะสมนะห้าสิบบาทส่งทั้งกระถางนะเพื่อนๆจ๋ารับกี่กระถางก็ได้นะคะห้าสิบบาทต้นแรกต้นต่อไปบวกสิบนะคะต้นต่อไปป้านันขอบวกสิบนะคะอืมสวยอันนี้จะเป็นธัญมณีอันนี้จะเป็นเอ่อ เพชรราชาอืมสวยฝั่งโน้นสวย อันต้นนี้โอ้ยจะถึงไหมเนี่ยตึ๊บ ต้นนี้จะเป็นเลิศมงคลสนานเอื้อมไม่ถึงนะเพื่อนๆจ๋าส่งแต่อันนี้ไป ส่งแต่โทรศัพท์เข้าไปต้นนนเท้าลำไพป้ายสวยเลิศมงคลก็สวยนะเพื่อนๆจ๋า สวยงามสวยงาม สวยงามมากเลยวันนี้น่าจะได้ส่งตู้นะคะใครสั่งอะไรหรือแคปภาพได้ก็แคปมานะคะใครสนใจต้นไหนทักถามได้เพราะว่าบางอย่างป้านันยังพูดไม่หมดนะคะ อยากได้ต้นไหนที่แบบว่าบางทีในคลิปถูกใจสองต้นสามต้นถามต้นอื่นได้นะแล้วเราก็มาดูรายละเอียดกันในวิดีโอคอลอีกทีหลังก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าเรานัดเวลากันอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้นะคะป้านันก็จะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะใครสนใจต้นไหนแคปภาพได้แคปแคปไม่ได้ก็จดชื่อส่งมาได้เลยนะคะห้าสิบบาทต้นแรกนะคะต้นต่อไปบวกสิบอ่าแอดไลน์หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ส สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ โทรได้เลย แอดไลน์ได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้านันด้วยเด้อนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ